ไปแล้วบ๊ายบาย เออตาตาไปตาไปฆ่ายักษ์ นี่ไหนแดงจะไปเปิดประตูให้แล้วนั่น น่ะเห็นไหม เออมันไปด้วยนั่นไปโน่น เออมามา เอาไปด้วยไงกระดูกไอ้แดง พี่น้องเอ้ยข่อยพาเว้าเล้าตื่นมือเศร้าขึ้นมาบ่เล้าน้ำข่อยจ้าคำจ้า อีหยังนั่น อืมพลาสติก พลาสติกเฉยๆไม่ใช่กระดูกหมา
ลูกนะ
อืมไม่ใช่กระดูกหมา เป็นพลาสติก นี่เห็นไหม
ดูมา
ไม่ใช่กระดูกหมาพลาสติก พูดก่อนพลาสติก อ่าพลาสติก
อยากโอย
อืมเฮ้ยเสียง เสียงอะไร
เจ็บปวดเจ็บ
เสียงยายบียายบีทำความสะอาดบ้าน เรียกยายบีสิ
ที่สองนี่
เออบีจ๋า
บงแกน
จ๋า
บงไร
โอ้ลูกโป่งละได้มันไม่เสียเลยลูก ลูกโป่งไม่แตกป่ะน่ะลูกเตงโป่งหัวบ่เนาะน่ะเนาะ
อาจารย์
จ๋า
วิ่งกันคือวิ่ง
อ่าวิ่งวิ่ง
วิ่งกัน
วิ่งกัน มาได้ยายไปปิดประตูก่อน ยายไปปิดประตูก่อนหมาตัวนั้นมันเข้ามา ยายปิดประตูก่อนนะ อยู่นี่นะ จ้า แดงไปไปลุกขึ้นไปแดงดู แดงไป ไป ไปไป เอากระดูกไปเลย ให้แดงเอากระดูกไปเลยลูก
หนาวหนาว
ฮะหนาวเอาหนาวยังไงอะลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ากลัวเลยโอ้ยโอ้ยลูกเคยหนาว
หนาว
ลูกเคยหนาว
หนาว
เอาลูกเคยหนาวทั้งสองคนพี่น้อง โอ้ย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 หนาวจังเลย
ไปนี่ ไปร่องไปร่อง
ไปลูก โอ้ยลูกเคยหนาว อืมอื
เออ ชาบอย
มรองเท้าพลอยมีไหมอ่ะ
นี่
อ๋อนี่รองเท้าพลอย เฮ้ยหนาวพอนะ
หนาวหนาว
หนาวอืม
ไป ไป
อืมไปไหนลูก
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวไหนนะ โลอะไร โลตัส
เย่
บิ๊ก
จี
เซ
มาเวน
อ่า แม็ก
เออ
เออแม็กเออเออแม็กโค เซเว่น
เบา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 
พี่น้องเอ้ยโอ้ย ดอกไม้สองดอกข่อยพี่น้องเอ
กิน้กินเลยกินเลย
ยเบิ่งเปียง สวัสดีค่ะ
กินเลย
อุ้ยโอ้ยส่งดาวให้ยายหน่อยนะขอดาวหน่อย ขอดาวให้ยายหน่อย ขอดาวหน่อย
กินเลย
ขอดาวหน่อย
หนาวหนาว
ว้ายหนาวหนาวเอ๊ะอยากกินผม น้องเพชรอยากกินผม
หนาว
ขอดาว ขอดาว
หนาวหนาวหนาว
มันหนาวจังเลยหนาวในแดดอยู่คุณแม่
อืม
อุ้ย หนาวหนาวจังเลยหนาวจังเลย
หนาว หนาว ขอหน่อย
ขอหน่อยเอออย่าแย่งกันอย่าแย่งเอาลูกโป่งเอาลูกโป่งคนละอันลูกไปเอาลูกโป่งมา เอาลูกโป่งมาเร็วๆ ไปลูกโป่งมา หนาวหนาว หนาวจังไดแม่ คำแพง
อืม
อุ้ยอย่าไปอย่าไปตรงนั้นลูกมดแดงถอยมา ถอยถอย